ทีนี้วันนี้จะมีการบวชพระ สองหน้า จะพูดถึงการบวชนะ ทำไมต้องบวชคือการบวชก็คือการศึกษานั่นเอง การศึกษาเหมือนกับเราก็ศึกษาทางโลกนี่แหละ ศึกษา พอได้รู้จัก ต่อไปของนี้จะเป็นผู้ครองเรือน ครองเรือนก็เป็นนำดำรงชีวิตให้มันถูก ส่วนใหญ่แล้วเราฝึกฝน ก็ดำรงชีวิต ตามยถากรรม หรือตามแนวความคิดของผู้ ยังไม่ประเสริฐ หรือพวกลัทธิต่างๆ พวกนักปรัชญาต่างๆ แล้วมันก็ไม่สมหวัง ซึ่ง พระเจ้าท่านสอนวิธีดำเนินชีวิตที่ประเสริฐก็คือการศึกษานี่แหละ ประเสริฐ มา ถ้าใครดำเนินชีวิตตามก็จะมีความสุข ก็จะมีความสุข อันนี้เราเห็นว่าเราไม่ดำเนินตามพระเจ้าเราก็สุขกันหรือเปล่าทั้งโลก มีแต่ความทุกข์ ทั้งหลายแล้วก็ ผ่านทรัพยากรของโลก ไปจนสิ่งแวดล้อมแย่หมดเราก็จะอยู่กันลำบากอีกอันนี้เพราะความไม่เข้าใจ ไม่ได้ศึกษาชีวิตการดำรงชีวิตที่ประเสริฐควรจะต้องทำยังไง นะ เพราะนั้นจริงๆแล้วทุกคนควรจะได้ ต้องศึกษา ไม่ว่าจะบวชหรือไม่บวช ถ้าเราต้องการที่จะไม่ทุกข์ หรือการเวียนว่ายตายเกิดต่อไปข้างหน้ามันจะไม่ทุกข์ อันนี้เรา รู้แต่เรื่องชีวิตนี้มันจะทำยังไงแค่นั้นเองแต่จริงๆชีวิตมันไม่ได้จบแค่นี้ เพราะใจเรามันไม่ได้เป็นของไม่ตาย มันจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรม แต่กายมันตาย ทีนี้การศึกษาเราส่วนใหญ่แล้วก็ไปสนใจแต่เรื่องกายพระเจ้าบอกให้สันโดษในเรื่องกาย ก็คือทำมาหากินให้มันเลี้ยงพอประมาณเพราะไงๆมันก็ตายมันต้องจากเราแต่ใจไม่ตาย มันต้องให้สนใจที่ใจ และความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ความสุขที่แท้จริงมันก็คือ เรื่องของธรรม หรือพระเจ้าท่านให้มันก็คืออะไร การศึกษาก็คือไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าเราไม่เบียดเบียนกันเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหม ก็คือศีล ถ้าเบียดเบียนกันเบียดเบียนตัวเองหรือเบียดเบียน อะไรก็ตาม มันก็มีความสุขพื้นฐานแล้วทีนี้เราการฝึกให้มีสติหรือมีสมาธิ ใช่ไหมจิตใจก็ สบายใช่ไหมมีคุณธรรมขึ้นรู้จัก เอื้อเฟื้อรู้จักอะไรต่างๆมันก็มีความสุขใช่ไหมเพิ่มขึ้น ทีนี้ยิ่งมีปัญญายิ่งสุขใหญ่ ปัญญาให้รู้ว่าเรานี่คือใคร เรานี่คืออะไร ส่วนใหญ่แล้ว คนเรายึดตัวเองคิดว่าตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองเราต้องบังคับบัญชาได้อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย ทำได้ไหมอย่าพลัดพรากจากกันทำได้ไหม เพราะนั้นไม่ใช่ คือตัวเราจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวเราจริงเป็นส่วนประกอบของธาตุต่างๆมาถึงเวลาก็แตกสลาย เรายึดมั่นไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ให้ยึดมั่นถ้าใครยึดมั่นผู้นั้นก็จะทุกข์ เพราะมันไม่ใช่ตัวเรา จริงๆใช่ไหม เพราะนั้นเมื่อไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วลูกเรา เป็นลูกของเราจริงหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นแค่แรกอะไรส่วนอะไร มันเป็นใน มาบรรจบกันเฉยๆ ใช่ไหม ลูกก็คือใครก็คือได้จากเชื้อของพ่อแม่แล้วก็จิตเขาเข้ามาครองก็คือสามอย่างมาบรรจบกันมันก็เลยเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเกิดเป็นเด็กขึ้นมา ถึงเวลาเขาก็ แตกสลายเหมือนกัน เราก็บังคับบัญชาเขาไม่ได้บอกอย่าซนนะอย่าอะไรทำได้เปล่า ก็ทำไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่ของเราถ้าของเราเราต้องบังคับบัญชาได้ ไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเพราะนั้นสิ่งต่างๆในโลกนี่เป็นของยืมใช้ทั้งนั้น แล้วเราก็คิดว่าเป็นของเราของเรามันก็เลยทุกข์สิ ใช่ไหมถ้าเรามองว่าไม่ใช่ของเรา เราก็มองอะไรให้ธรรมชาติการเจ็บแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติเวลาเจ็บขึ้นมาก็อย่าไปทุกข์ เพราะมันต้องเจ็บถ้าเป็นมนุษย์มันต้องเจ็บ ต้องเจ็บเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นของประจำ ใช่ไหมของประจำมนุษย์ เราไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะบอกว่า จะไปสนใจเจ็บก็รักษามัน ไม่หายก็ตายไปมันก็ไปเกิดใหม่อีกไปได้กายใหม่อีก บางทีถ้าเราทำกรรมดีได้กายที่ดีกว่านี้อีก ใช่ไหม วันนี้เวลาใครเจ็บแล้วก็บางทีไปนู่นไปนี่แล้วก็นั่นไปพระเจ้าบอกว่าอะไร เสียอะไรก็เสียอย่าให้ใจเสียเพราะใจเสียภพชาติต่อไปมันจะเสียอีก มันจะทุกข์ เพราะนั้นในเรามีหน้าที่ที่ต้องศึกษาพวกนี้ให้เข้าใจ ส่วนใหญ่แล้วเวลาการศึกษาเรามุ่งแต่เรื่องการทำมาหากิน มันไม่ใช่จุดหมายของชีวิตจุดหมายของชีวิตเนี่ยทำยังไงใจเราจะดีขึ้นดีขึ้น จนใจเราหมดกิเลส มันก็ต้องไม่มาเวียนใต้กายเกิดให้มันทุกข์เพราะเกิดมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่ธรรมชาติ ของสัตว์โลก ของสัตว์โลกต่างๆใช่ไหม เพราะนั้นมนุษย์เราทุกคนต้องเรียนรู้ถ้าใครไม่เรียนรู้ก็ถือว่าเสียโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียวที่พัฒนาได้ นอกนั้นพัฒนาไม่ได้เป็นไปตามกรรม อย่างเป็นพรหม ฝึกสมาธิได้ฌานเป็นพรหมพรหมก็ต้องลงมาอีกลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยจนมาเป็นมนุษย์ ยิ่งต่ำกว่า มนุษย์ไอ้นี่ไม่มีทาง มีไอ้อะไรมีแต่ทุกข์มาก แล้วก็ไอ้ความทุกข์พอหมดกรรมก็ขึ้นมาขึ้นมาก็เป็นมนุษย์เพราะนั้นมันอยู่ตรงกลางมนุษย์เพราะนั้นมันเลยเป็นสัตว์โลกที่พิเศษสามารถที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีได้อยากเป็นอะไร อยากเป็นพระอรหันต์ก็ ฝึกศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์ก็เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกก็เป็นอมตะ ใช่ไหม ถ้าต่ำกว่านั้น ก็จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ถ้าฝึกไปแล้วฝึกศีลสมาธิปัญญาไปแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตนี่มันจะไปเรื่อย ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงที่สุด แต่ถ้าเราไม่ฝึก กิเลสอวิชชาที่มันอยู่ในจิตเรามันพาเราไปทำความชั่ว มันก็จะพาเราลงต่ำลงต่ำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยตรงกลางเนี่ยอายุจะสั้น สูงขึ้นไปอายุจะยืน ต่ำลงไปก็เหมือนกันก็อายุจะยืนอีก ที่ต่ำกว่าเราก็คือสัตว์ใช่ไหมอายุก็ใกล้ๆกับเรา สัตว์ที่มีเขาว่าที่มีกายเป็นที่มีกายหยาบที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ย จะอายุจะไม่ยืน แต่พวกที่เราไม่เห็นด้วยตานี่จะอายุยืนเทวดานี่ชั้นต้นก็9 ล้านปีไปแล้วทีละ9 ล้านปลาพรหมนี่ไม่ต้องนับ เขาเรียกนับไม่ได้อสงไขย ก็10ยกกำลัง140อ่ะ1ตามด้วย0 140ตัว ข้างล่างก็เหมือนกันก็ยืนเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าอยู่ข้างล่าง มันทุกข์นานไงอยู่ข้างบนมันสุขนาน ก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกข์มากก็ทำอะไรไม่ได้สุขมากก็ทำอะไรไม่ได้พัฒนาไม่ได้ อย่างมนุษย์เรามาอยู่ตรงกลางๆสุขสุขทุกข์ทุกข์มันก็เลยทำอะไรได้พัฒนาชีวิตได้ มีเรียนรู้อะไรได้พัฒนาตัวเองได้ สัตว์ เขาคล้ายๆเราแต่เขาก็พัฒนาตัวเองไม่ได้อย่างเราสอนให้หมามันทำอะไรหมาแมวทำอะไรมันก็ทำได้แค่นั้นแหละมันจะทำต่อคิดเองอะไรเองไม่ได้แล้วแต่มนุษย์เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษ มนุษย์ให้เป็นประโยชน์ แม้กระทั่งแก่อะไรก็ต้องฝึก ไม่ใช่ว่าแก่แล้วกูไม่ทำอะไรเลยแก่แล้วควรจะฝึก เพราะการเกิดใหม่เนี่ย มันในสายกรรมใกล้ๆจะ ไปเกิด ถ้าเราทำอะไร มาเนี่ย ใช่ไหม เขาเรียกว่าเหมือนกับผู้ เจ้าบอกก็เหมือนกับไอ้วัว ที่อยู่ปากคอกอ่ะเป็นวัวที่เข้าทีหลังใช่ไหม แต่เวลามันออกก่อนใช่ไหม ใช่ไหมเพราะนั้นกรรมทีหลังเนี่ยมันจะเกิดก่อน เพราะฉะนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ห่วงลูกห่วงหลานระวังจะไปเกิดเป็นสัตว์ในบ้านลูกหลาน มันไม่ได้มีอะไรเลย ความยึดมั่นถือมั่นความหลงนั่นแหละโมหะ มันจะพาไปนี่แหละ ผู้เฒ่าผู้แก่เพราะนั้นก็ต้องพิจารณาว่ากายก็ไม่ใช่ของเราลูกก็ไม่ใช่ของเราหลานก็ไม่ใช่ของเราจริงเนี่ยว่ะ มาเพียงมาเจอกันเฉยๆแล้วก็จากกันไป จากกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนับไม่ถ้วนแล้ว ไม่เคยห่วง นะมาห่วงไปชาตินี้แล้วมาห่วง ใช่ป่ะ ไอ้ชาติก่อนๆไม่เห็นห่วงเลย ใช่ไหม เพราะนั้นก็ต้องสอนเรา ต้องสอนเราให้เข้าใจชีวิตที่ถูกต้อง ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ นู่นนี่ หรือเป็นอะไรขึ้นมาผิดหวังขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็ อะไรเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของโลก ใช่ไหมเราบังคับได้ไหมล่ะ แต่เราบังคับใจไม่ให้ทุกข์ได้ ทำไมไม่ทำ ก็ภาวนาที่พุทโธพุทโธไปอย่าไปคิดสิ ถ้าไปคิดถึงอะไรไม่ดีมันก็ไปก็ทุกข์สิก็พุทโธพุทโธไปก็ตัดทิ้งไปต่อไปจิตก็จะมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นก็จะเข้าใจมากขึ้นโอ้มนุษย์ชาติเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ คนเรามันก็เป็นอย่างนี้สัตว์โลกต่างๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช่ไหม มันก็ปล่อยวางได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราไม่ฝึกปล่อยวางไม่ได้จิตมันไม่เข้มแข็งพอ หรือมันเห็นอะไรไม่ชัดไม่เข้มแข็งพอ เพราะตัวกิเลสมันคอยปิดบังเรามันจะพาเราไปทุกข์เพราะนั้นเราก็ต้องสู้กับกิเลสเหมือนหลวงตาท่านบอกว่ากิเลสมันเหมือนนักมวยมันไม่มียก ใช่ไหม เราหยุดไม่ได้ถ้าเราหยุดปั๊บ เพราะนั้นที่พระเจ้าท่านบอกอะไร ท่านถามพระอานนท์ว่านึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง ใช่ไหม มันต้องนึกถึงความตายทุกลมหายใจ ก็คือให้ภาวนาเนี่ยแหละ พุทโธพุทโธทุกลมหายใจดิ มันจะไม่คิดอะไรเลยต่อไปจิตก็มีกำลังขึ้นจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากขึ้นแล้วมีสติมากขึ้น ไม่เห็นอะไรมันก็เห็นตามความเป็นจริงขึ้นใช่ไหมไอ้นี่เราไม่มีสติไม่มีปัญญาเห็นอะไรก็โอ้ยไอ้นี่ละน่ารักไอ้นี่น่าชัง นะ แต่ถ้าเห็นจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยมันมีน่ารักน่าชังกันมันก็คือธาตุต่างๆมาประกอบกันมีหนัง ปิดบังเนี่ยไอ้หนังตัวนี้หลอกเรา ทำให้เราเห็นว่าสวยมากงามน่ารักน่าชัง แต่ที่จริงไม่มีอะไรน่ารักน่าชังหรอก มันเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นการที่เข้ามาบวชก็ต้องมาศึกษา ไต่ที่ก็ศึกษาศีลสมาธิปัญญา การเข้ามาบวชมาศึกษาให้เข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้ว ชีวิตก็ เวลาออกไปศึกออกไปก็ไปทำงานทำการรู้จักดำรงชีวิตให้ถูก เราประกอบด้วยกายกับใจ กายมันต้องการอะไร ต้องการอาหาร แล้วเราก็ละทิ้งการทำอาหารปล่อยให้ใครไปซื้อหาเงินไปซื้อข้าวซื้อของสุขภาพมันก็เลยแย่อย่างเงี้ยโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วย คนไข้ก็เพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจ ที่ถูก ใช่ไหมใจก็ไม่สนใจเลยไม่ได้พัฒนาไปเลยใจมันต้องการสติสมาธิปัญญาอาหารของมันอาหารของใจ ใช่ไหมคือธรรมนั่นแหละอาหารของใจก็คือธรรม อาหารของกายก็คือวัตถุ เรียกปัจจัยสี่ แต่มันก็ให้ความสุขแค่นิดหน่อย ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิต การฝึก ศีลสมาธิปัญญามันจะทำให้จิตพัฒนาขึ้นความสุขก็จะเพิ่มขึ้น 100% ถ้าเป็นพระอรหันต์ ถ้าต่ำถ้าพระอรหันต์มันก็จะลงมาเรื่อยๆ เพราะนั้นเราเนี่ยเราเกิดมาเรามีหน้าที่อย่างนี้ ไม่ใช่มัวทำงานเพลินทำงานไปด้วยกับภาวนาไปด้วย ทำไปด้วย อย่าเอาแต่งาน บางคนก็ไปสนใจแต่เรื่องเงินตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ ทิ้งไว้ ก็ให้ลูกหลานถ้าลูกหลานไม่ได้เรื่องก็ยิ่งจะทุกข์อีก ใช่ไหม ไม่ใช่อปิยะทาอะไร พระเจ้าใช้คำอปิยะทายาท ปิยะแปลว่าที่รักอปิยะก็แปลว่าไม่เป็นที่รักก็คือ หลาน ไอ้หน้าชังเนี่ยหน้าชังเนี่ยใช่ไหม ไอ้ที่มาผ่านสมบัตินั่นแหละเขาเรียกว่า พระเจ้าท่านบอกอปีทายาท มนุษย์เราก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องศึกษา เราไปศึกษาแต่เรื่องของโลก เราก็เลยไม่เข้าใจมันก็เลยมีชีวิต บางคนที่ยิ่งเรียนมากก็ยิ่งทุกข์มากเพราะมันคิดมาก มันคิดมากมันอยากได้มากอยากโน่นอยากนี่มากมันก็เลยทุกข์มาก ใช่ ก็ไว้แค่นี้วันนี้ จริงๆเรียนมากมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้ของศีลสมาธิปัญญา มันต้องฝึกศีลสมาธิปัญญาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะ <laughs> ไม่รู้จักพอ ยิ่งรู้มากมันยิ่งอยากจะได้มาก มันก็เลยไม่รู้จักพอมันก็เลยทุกข์เลยใช่ป่ะ ทั้งหลายแหละ พระเจ้าบอกวิชาทั้งหลายแหละมันดีทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันต้องอยู่ภายใต้ศีลสมาธิปัญญา ต้องเอาตัวนั้นตัวนำ เพราะฉะนั้นเรียนมาก็พาไปทุกข์ด้วย ไม่ได้ รับพร ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนตีสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา ติโย วิวะ ชันตุสัพพะโล โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวะอภิวาทานาสี ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสาธุขโลกภยาเวลาโสกาสาตุตุปัฏฐวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต